หวานนะพี่น้องขออนุญาตบาดคำ อืม อืม บางเที่ยงฝนตกครับ อืม อ่อมกบให้มาสมครับ โอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนพาไปเบิ่ง น้ำยังอยู่เต็มสระ ปลายังอยู่เต็มห้วย กะปูยังอยู่เต็มนามันสิแล้งบ่อนจั่งใด สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวโก้ง Channel คือเก่านะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมากิน ยำผ้าขี้ริ้วครับมื้อนี้ยำผ้าขี้ริ้วนะครับมื้อนี้อากาศดีครับฝนตกครับเมื่อคืนแล้วก็มื้อนี้ก็ลิ่นๆครับอากาศดีครับพี่น้องครับ สำหรับ ผู้เฮ็ดไร่ไถนาเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครับฝนก็ตกแล้ว ให้พี่น้องเฮาชุ่มเย็นนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับผักแกล้มเฮาก็สิมีครับ ยอดใบบักตูมแซ่บๆครับเนี่ย ผักมะเขือครับ ต้นหอม นะครับแล้วก็มียอดกฐินนะครับทางพี่ก็สิเป็นผักบุ้งนะครับ มื้อนี้ก็สิมี นี่ครับ หัวตะเกียบครับหัวตะเกียบ เป็นยานะครับหรือ ผักตีนเป็ดญี่ปุ่นบ่เพิ่นเอิ้นหรือจั่งใดผมก็บ่าวโก้งก็บ่ฮู้นะครับถ้าเอิ้นผิดก็ขออภัยแต่ว่าบ่าวโก้งเคยเอิ้นแต่ว่าตะเกียบครับกินได้ครับเป็นยาครับครับปลูกง่าย นะครับ เป็นยาเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ สามารถเอาน้ำเอามาเฮ็ดเป็นน้ำดื่มก็ได้นะครับปลูกง่าย นะครับ มื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มีพิเศษแน่ครับ นี่ครับ อ่อมกบอ่อมกบใส่หน่อไม้ส้มแกมผักกะแยงแซ่บๆสดร้อนๆจักบาทนะครับ อ่า พี่น้องยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำก็มาแซ่บๆนำกันครับผม มาครับกับข้าวเหนียวร้อนๆใหม่ๆควนออกจุ้ยๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าฮ้อนนะพี่น้องขออนุญาตบาดคำ โอ้ย ข้าวฮ้อนครับบัดนี้ มาลุยครับบัดนี้ อืม อืม อากาศครึ้มครับวันนี้ครับพี่น้อง ฝนตกบางเที่ยงฝนตกครับ อืม เมื่อคืนนี่ก็แห้งครับฝน อืม อืม กินได้แล้วพี่น้องนะ ผมบอก ผักบุ้งน้ำครับ อืม อ้อมกบให้มาส่งครับ โอ้ย หอมผักอะไรอย่างครับพี่น้องครับหอมอะไร อืม เหมือนมะเขือครับ เนื้อสมุนไพรครับ มะเขือ อืม อืม อืมเดี๋ยวมาครับผม อืม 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 ป้อมกบครับ อืม รถขายหอมแดง ก็แล่นไกลพี่น้อง อืมตกแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้ คักบ่ครับกินข้าวพร้อมสายฝนพี่น้อง อือ ขอโทษขออภัยเด้อ อืม อืม ป้อมกบครับโอ้แซ่บหลาย อืม อืม อืมกินข้าวตากฝนพี่น้องบาดนี้ อืม แต่บรรยากาศแห้งพี่น้องเอ้ยฝนตกอ่ะ อืม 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 แซ่บมากพี่น้อง กินข้าวใส่สายฝนบัด พี่น้องเข้า ผู้ดำให้ดำหน้าครับเขาโฮมนี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมอ่อมกบครับพี่น้องแซ่บหลาย อืม อ่อมกบให้น้องสม อืม สดน้ำครับ อืม อืมหมูพริกนัวครับ อืม อืม ผักแห้งแล้วพี่น้องครับบัดกินข้าวตากฝน ฝนก็มาเป็นบาทเป็นบาทบัด โอ้เออ แห้งๆพี่น้องเอ้ยบัดมา แซ่บมากครับผม เออ อืม สดเอา บ้าเจอแห้งเจอคอยฝนก็ได้บ่ ดอกตูมครับ กินข้าวตากฝนครับมันพี่น้อง คักหลาย อืม อืมแซ่บมากครับพี่น้อง ฝนตกค่ำพี่น้อง จะอยากหัว อันนี้เบิดครับเอาอยากบางคำได้แบบนี้เนอะมาครับอยู่ที่เด็ดครับ แกงกบครับ แกงกบใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักกระแยงครับ นำผักกระแยงแล้วกันบาดแหลกอืม สดครับอ่ะ บัว หอมผักกระแยงเข้ากันมา หอมหน่อไม้ส้มใส่น้ำกันอู้ แซ่บมากครับผม อ่ะ อืม อืม อ่ะพี่น้อง อืมแซ่บมากครับ แกงกบใส่หน่อไม้ส้ม กบมันสิมันครับ มันกรอบ ยำเบิดกระดูกเลยครับ มันมันสิหอมหน่อไม้ส้มหอมผักกระแยงใส่น้ำกันครับ เนาะอีสานบ้านเฮาพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับเนาะ ฝนตกครับมัน ฝนตกไหลนะครับกินข้าวกลางสายฝน นะครับกะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับ สำหรับบ่าวโก้งกะ เอ่อขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับเพื่อ ให้ผมมีกำลังใจในเด้อ นะครับ จังได๋ก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุน นะครับ อ่ากะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ ขอ เอาไว้ส่ำนี้อำลาพาจากพี่น้องก่อนนะครับคลิปหน้า บ่าวโก้งสิพาไปกินหยังแซ่บๆกะฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็ เป็นกำลังใจให้สุผู้ทุกคนนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงครับฝนก็มาแล้วตกต้องตามฤดูกาลแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้สู้ชีวิตคือเก่า นะครับก็ให้พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเนี่ยครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลำลำรวยกันสุผู้สุคนครับมื้อนี้บ่าวโก้งก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม